เงียบเงียบเกินไป คืนวันพระใหญ่เดือนห้า หมู่บ้านห้วยขี้เถ้าหยุดนิ่งราวตายทั้งเป็น ไม่มีแม้แต่เสียงหมาหอน หรือจิ้งหรีดร้องสายไหม ฝ่าความมืดเดินตามทางดินแดงหลังบ้าน มือกำไฟฉายที่เริ่มกระพริบ ขาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเธอรู้ว่าบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แมวของเธอหายไปอีกแล้ว และมันก็หายทุกครั้งในคืนแบบนี้ อย่าเดินลึกเกินทุ่ง อย่ามองพระจันทร์ อย่าอยู่คนเดียว คำเตือนของแม่ผู้ล่วงลับยังดังก้อง แต่เธอไม่เคยเชื่อ เมื่อพ้นแนวไม้ไผ่เข้าเขตหญ้าตายซาก เธอเห็นเงาเรืองแสงใต้ต้นสะเดาเก่า แมวของเธอ แต่พอเข้าไปใกล้ มันนอนนิ่ง ตัวเย็นเฉียบ ดวงตากลวง คอแหว่ง ใครทำแบบนี้ เสียงเธอสะท้อนกลับมาเป็นความเงียบ แล้วลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านราวมีมือยักษ์เฉือนลำคอ สายไหมทรุดลง หายใจไม่ออกร่างสั่น รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในตัวกำลัง ระเบิดออกมาแม่ แม่ขา เสียงแหลมแตกพร่า ร่างเธอกระตุกแรง เสียงกระดูกหักเปาะๆ แล้ว หัวของเธอหลุดออก พร้อมไส้แดงที่เรืองแสงลอยอยู่กลางความมืด เธอลอยเหนือร่างที่แน่นิ่ง เลือดไหลจากทวารทั้งเจ็ด กลิ่นคาวลอยมา แต่เธอกลับ หิว อย่างบ้าคลั่ง ข้ากลายเป็นกระสือ ทันใดนั้นเสียงคราดเหล็ก และปีกไม้กระพือก็ดังแทรกหมอก เงาดำพุ่งเข้ามาเร็วกระหัง มันลอยตรงหน้า ดวงตาเหลืองจ้องเธอ เสียงในหัวกระซิบ เจ้าคือคนต่อไป เสียงหัวเราะแหลมกรีดแผ่นฟ้า เสียงชาวบ้านกรีดร้องจากอีกฟากหมู่บ้าน ความสยองได้เริ่มต้นแล้วคืนนี้ และสายไหมไม่มีวันหวนคืนเป็นมนุษย์อีก